สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับรายการตี๋เล็กชวนคุยนะครับผมวันนี้เราออกมานอกสถานที่กัน เป็น วันดีๆ แต่ผมจะ วันดีครับผมอากาศดีผมเลยจะพามาทำบุญกันกับ3วัดในจังหวัดสระบุรี ผมอยากให้คุณที่ ผ่านไปผ่านมาหรือจะมาเที่ยวจังหวัดสระบุรีครับผมแนะนำ3วัดนี้ เป็นวัดที่มีอายุ กว่า100 ปีทุกวัดแน่นอนครับ รับประกันเป็นวัดเก่าโบราณครับผม และมีธรรมชาติอันสวยงามให้คุณ ดู แน่นอนครับผม ถ้าคุณว่าธรรมชาติแบบสวยงามตรงไหน ผมมาดูนี่ครับผมครอบครัวลิงน้อย เราก็จะมาเจอลิง น้อยลิงรังแค นี่ก็จะเป็นวัดแรกนะครับผมวัดแรกคือวัดพระพุทธฉาย ซึ่ง ด้านล่างผมได้ผ่านด้านล่างมาแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไป ไหว้รอยพระพุทธบาทของ ที่อยู่ณวัด พระพุทธฉายนะครับผม เราจะไปไหว้รอยพระพุทธบาทกัน โอเค คนแก่มาได้ครับ แม่ผมอายุ70 กว่าปีก็มาได้ ก็เดินขึ้นได้ง่ายๆครับ อายุ70นะครับผมก็ขึ้นได้ครับผม200 กว่าขั้นครับผมพาแม่มาเชือดนิ่มๆครับ กับการใช้ชีวิต ในช่วงวันปลายชีวิต โอเคไม่ไหวก็บอกนะครับผม ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงข้างบน วัดพระพุทธฉายแล้วนะครับผมซึ่งก็ขึ้นมาไม่ยากหรอกสำหรับเด็กวัยรุ่นหรือหนุ่มสาว แต่ก็ยากหน่อยสำหรับคนแก่ก็จะมี นี่ครับผมทางนี้ก็จะเป็นรอยพระพุทธบาทใหญ่ของวัดพระพุทธฉายครับ จะเป็นรอยพระพุทธบาทเบื้องขวาครับ ฮะ แล้วนี่ก็จะเป็นพระหยกขาวจะอยู่ในโบสถ์นี้ฮะ มีหลวงพ่อคอยดูอยู่ ก็ไม่รู้แม่ผมจะไปไหวไหม โอเค ไล่ลุย ครับผมคนอายุมากแล้วก็จะขึ้นยากหน่อยฮะ เดี๋ยวนี้ขึ้นเป็นโบราณสถาน
อ่า
อายุกี่ปีครับเนี่ย อายุ
400 กว่าปีสมัยพระเจ้าทรงธรรม
400 โอ้400 ปี
ยุทธยา
สมัยอยุธยา
เขาถึงไม่ให้ทาสีอะไรใหม่ไงเขาให้
อ๋อครับผม วัดพระฉายนะครับผมจะมีงาน จัดขึ้นในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 เวลา 16 นาฬิกานะครับผมนี่เราจะร่วมทำการเขียนชื่อ นามสกุลครับผมเขาจะนำผ้าผืนนี้ไปห่มกะ พระ ข้างบนน่ะรอยพระพุทธบาทข้างบนนะครับผม ฮะ เดี๋ยวจะเป็นอย่างนี้ครับเขาจะเอาผ้าแดงไป ทำลักษณะนี้ครับผม ปึ๊บเนี่ยครับนี่ครับผมเนี่ยครับเห็นคุณเห็นผ้าแดงไหมนี่ผ้าแดงปั๊บเขาจะไปทำอย่างนี้กันแหละครับผมผ้าแดงที่พวกผมกำลังจะเขียนชื่อลง ครับเพื่อขึ้นไปห่มฮะ โอเคพระฉายเป็นยังไงเนี่ยครับ จะเป็นรูปพระพุทธรูปครับผมที่ มีรอยอยู่กับหน้าผาหินครับผมเขาจึงเรียกว่าพระฉายครับ โอเคพระพุทธฉายเงาพระพุทธเจ้าครับผมเขา มีความเชื่อว่าเป็นดั่งเงาพระพุทธเจ้าผมอาจจะไม่ได้มีโอกาสขึ้นไปเนื่องจากผมมากับ ผู้ คนแก่ครับผมคนแก่เขาคงไม่มีแรงขึ้นไปดูพระฉายกับผมแน่นอน อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพที่ สถานที่ท่องเที่ยวณวัดแห่งนี้นะครับผมก็จะ มีตั้งแต่พระพุทธฉายเงาของพระพุทธเจ้ารอยพระบาทเบื้องขวาครับผม แล้วก็ พระหยกขาว ครับจะอยู่ด้านบน ของวัด พระพุทธฉายนะครับผมเป็นวัดที่อยู่ในจังหวัดสระบุรีครับผมนี่คือทางขึ้นครับ ทางขึ้น ปื๊ดบันไดยาว79ขั้น เพื่อที่จะไปสักการะพระฉายครับ หรือเงาของพระพุทธเจ้านั่นเอง แต่ผมคงไม่ได้ไปอ่ะเพราะว่าผมมากับคนแก่ก็เลยจะ จบแค่นี้แหละเดี๋ยวไป ที่รถขึ้นไปได้แล้วกันครับ เอาขึ้นไปสิ เอามันได้มาเยอะแล้วแม่ไม่ต้องนับหรอกขึ้นมาได้ก็ไกลแล้วเนี่ย พาคนเฒ่ามาเชือดครับผม หลังจากพาวัยรุ่น ไปเชือดกันแล้ว <laughs> หลอกหลอนบันไดไปอีกหลายวันแน่นอนครับ ครับผม วัด พระพุทธฉายครับเราจะขึ้นไปดูกัน กับเงา ของพระพุทธเจ้าครับผม ไปขึ้นไป อันนี้คือเรา มาจากลานผ้าฉายนะครับผม ก็จะเป็นหน้าผาที่ติดกันมา ก็จะมาปุ๊บเราจะมาตรง รอยครับผมจะเป็นรอยจารึกของรัชกาลที่5นะครับผม เขาเรียกว่ารอยจปร ก็คือเป็นเหมือนการประทับไว้ว่า ท่านเคยมานะที่นี้เนี่ยครับผม เป็นรอยประทับของท่านรอสอเนี่ยครับคือปีที่ท่านมา ครับ สวัสดีครับองค์พ่อร5พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5ครับผม ทรงได้มาณที่แห่งนี้แล้ว จุดอีกจุดหนึ่งก็จะเป็นพระนอน องค์ใหญ่นะครับผม พระนอนองค์ใหญ่เลย ดอกหอมนะครับผมต้นสาระเนี่ยดอกหอมมากเลยครับ ผมเพิ่งเคยได้ดมนะเนี่ย ใครไปตอบพระพุทธเจ้าเกิดใต้ต้นโพนี่ผมเครียดเลยนะสอบตกแล้วเนี่ย แต่ก่อนผมก็ตอบว่าใต้ต้นโพแหละครับแต่จริงๆแล้วพระพุทธเจ้าประสูติใต้ต้นสาระนะครับผม เป็นคนพุทธ ต้องรู้จักนะครับผมว่าพระพุทธเจ้าเกิดใต้ต้นสาระ ไม่ใช่ต้นโพนะครับผมเนี่ยครับต้นสาระเป็นยังไงเป็นอย่างนี้แหละครับผม นี่มีลูกมีดอกดอกก็หอมครับผม